สวัสดีครับ ท่านลูกค้าทุกท่านครับวันนี้กับผมนะครับอาร์มนะครับกับร้าน 99 นะครับเจริญทรัพย์เกษตรนะครับอยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้นะครับผมนำเครื่องพ่นยานะครับสะพายหลังนะครับมา1รุ่นนะครับซึ่งรุ่นนี้ นะครับต้องบอกว่าโด่งดังมากๆนะครับในบ้านเราเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้ว นะครับต้องถือว่าในตลาดเนี่ยมีทั้งแท้และเทียมมากมายนะครับวันนี้นะครับผมนำเครื่องนะครับพ่นยาสะพายหลังนะครับ Mitsubishi นะครับรุ่นว่า U-808 นะครับญี่ปุ่นแท้นะครับมาแกะกล่องนะครับรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมิซูตัวนี้ต้องบอกว่า ลูกค้าหลายๆท่านนะครับก็ไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับลูกค้าหลายๆท่านก็ไม่เคยได้ ใช้ของแท้จริงๆนะครับจริงๆนะครับผมวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมาแกะกล่องให้ทุกท่านได้ ชมกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องให้ดูว่า ของแท้ๆนะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะครับมีอะไรบ้างนะครับน่าสนใจยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับน้องอาร์มนะครับมาแกะกล่องให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เห็นกัน เห็นไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าหน้าตาเนี่ย เป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเองนะครับก็จะมาเขาเรียกว่ามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่าประสิทธิภาพนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi นะครับ U-808 ตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต แกะก่อนนะครับแกะ นะครับนี่ก็คือ เครื่องพ่นยานะครับ Mitsubishi แท้นะครับรุ่นว่า U-808 นะครับตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เขาแถมให้มานะครับก็จะมีในเรื่องของหนึ่งเลยเนี่ยคู่มือ นะครับคู่มือเป็นมีคู่มือ Mitsubishi แต่ว่าคู่มือตัวนี้เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับสำหรับใครลูกค้าท่านไหนที่เก่งภาษาอังกฤษก็เอาไปศึกษาได้เลยนะครับแล้วก็เป็นให้เป็นสายพ่นยา นะครับยังดีมาให้นะครับแล้วก็ เป็นหัวฟรีย่อยนะครับตัวนี้หัวฟรีย่อยยังดีเลยนะครับ ถ้าเราซื้อกันต่างหากนี่ก็ เป็นร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับเป็นด้าม พ่นยาเป็นแป๊บพ่นยานะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับอย่างหนาเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับก๊อกนะครับตัวนี้เป็นก๊อก เปิดปิดน้ำยานะครับด้ามจับ มาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของหัวฉีดนะครับกระบอกสูบน้ำมันนะครับบล็อกขันหัวเทียนแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นจาระบีนะครับเอาไว้อัดจาระบีที่ปั๊มฉีดยานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มีผมรู้สึกว่าว้าวมากนะครับสำหรับ ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น ขออนุญาตแกะเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัวเอาไว้ใส่กันน้ำกระชอก นะครับเวลาเราเติมน้ำยาเนี่ย มันจะมีปัญหาในเรื่องของการเติมน้ำยาเนี่ย น้ำมันจะกระเชาะลงเครื่องนะครับลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยก็จะเจอปัญหาเรื่องนี้เยอะนะครับมันก็ทำให้น้ำเข้าเครื่องมั่งดับมั่งอะไรบ้างนะครับบางทีบางคนบางท่านนะครับก็อาจจะต้องเอาเขาเรียกพลาสติกนะครับมากันตรงเครื่องนี้นะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้วนะครับไม่ต้องทำแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับคือเราเอา คายฝามานะครับสวมใส่นะครับแล้วก็เราก็ใส่ให้ลงล็อก นะครับใส่ลงล็อกแค่นี้ นะครับแค่นี้เองง่ายๆเลยแล้วก็ บิดฝาให้สนิทนะครับมันก็จะล็อกอยู่แล้วนะครับ เขาถือว่าเขาคิดมาให้เรา ดีมากนะครับเครื่องหลายๆรุ่นไม่มีนะครับผมบอกเลยไม่มีนะไอตัวกันน้ำกระเด็นตัวนี้ถือว่า เขาคิดมาให้เราเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ลูกค้าทุกท่านจะได้รับมาถึงในส่วนนะครับ ของสเปคเครื่องยนต์สเปคปั๊มนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Mitsubishi นะครับ แท้นะครับรุ่นว่า U-808 นะครับเขามากับเครื่องยนต์นะครับ TU26 นะครับ TU26 เป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับ26 cc นะครับมาพร้อมกับคาบูไดเฟรมที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับพูดนิดหนึ่งสำหรับคาบูไดเฟรมเนี่ย ถ้าใน บางคนบางท่านก็จะบอกว่าเอ้ยคาบูไดเฟรมเนี่ยไม่ดีเลยปัญหาเยอะนู่นนี่นั่นจุกจิกมากมายแต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าคาบูไดเฟรมเนี่ย ถ้าเป็นของแท้นะครับลูกค้าอย่าเอาไปเทียบของเทียมไม่ได้นะครับหนึ่งเนี่ยของแท้เนี่ยเขามีคุณภาพ มีความทนทานมากกว่า ในเรื่องของประหยัดน้ำมันก็ดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ผมอยากจะฝากไว้ให้ลูกค้าคิดนิดหนึ่งว่า ทำไม หลายๆแบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์นะครับยังใช้เป็นคาบูไดเฟรมอยู่นะครับมันน่าคิดนะครับ ถ้ามันไม่ดีจริงเขาคงยังไม่ใช้กันอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ ตัวนี้กันนิดหนึ่งนะครับว่าวิธีการดูของแท้ของเทียมนะครับมันดูยังไงนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยคือเราจะไปดูในเรื่องของสติกเกอร์พวกนี้ มันก็ดูไม่ได้เพราะว่าอย่างของเทียมเนี่ยต้องบอกว่า โอ้ทำเหมือนเป๊ะเลยอย่างพวกสติกเกอร์พวกเนี้ยดูไม่ได้แล้วอย่าง body อะไรพวกนี้มัน ของเทียมมันก็ทำเหมือนนะไอ้พวก body อะไรพวกนี้แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่เหมือนแล้วสามารถเช็คได้นะครับก็คือในเรื่องของตัวนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวกล้อง pan เข้ามาใกล้ๆเลยนะครับกล้อง pan เข้ามาใกล้ๆเลยนะครับนี่ครับ ในส่วนของโลโก้ตัวนี้นะครับโลโก้ ของมิซูแท้เนี่ยเขาจะตีโลโก้มาเลยนะตีมันจากโรงงานเลยนะครับ อักษรเนี่ย มันจะคมชัด มันจะคมชัดถ้าของแท้ของเทียม ก็มีนะของเทียมก็มีนะตีอย่างเงี้ยตีเป็นมิซูอย่างเงี้ยก็มีนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับในคลิปหน้านะครับตัวนี้ตีมาเหมือนกันแต่ ความคมชัด ของแท้มันจะคมกว่ามันจะกริบกว่านะครับแล้ว ในส่วนของ ตัวนี้ นะครับเขาก็จะให้ serial number มาด้วยนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ serial number แต่ตรงนี้จะเป็นรหัสรุ่นของเขา TU26 PFD นะครับนี่นะครับนี่จะเป็นรหัสเครื่องยนต์แต่ตัวนี้จะเป็น serial number แล้ว serial number ตรงนี้เช็คที่ไหนนะครับเช็คตรงไหนนี่ครับ เช็คจากกล่องเลยนะครับนี่ครับคือหน้าตากล่องแท้ๆนะครับกล่องแท้ๆนี่เลย เขาตี serial number มาให้เลยนะครับลองดู 1071682 นะครับตัวนี้ นะครับเช็คจากกล่องตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ 1071682 นะครับตรงนี้เช็คตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวิธีการดูของแท้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของงานพวกนี้ ผมจะบอกยังไงดี ในเรื่องของงานพวกนี้ครับมันจะเขาเรียกว่ามันมีความละเอียด มีความ เขาเรียกทำมาได้ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย ครับลองสังเกตดูพวกน็อตอะไรพวกเนี้ย จะทำมาดีมากนะครับซิงค์มามีลูกยางรองมาให้อย่างดีเลยนะครับถือว่าอย่างดีเลยเนี่ยอย่างดูงานด้านหลังนี่ยังสายสะพายครับ สายสะพายก็จะนุ่ม เวลาเราสะพายแบกน้ำหนักเนี่ยมันจะไม่เจ็บบ่าเรา นะครับเนี่ยอย่างน็อตพวกนี้เขาชุบซิงค์มาเลยนะครับ ชุบซิงค์มันดียังไงชุบซิงค์มันทำให้น็อตมันมีความแข็งแรงแล้วก็ มันทำให้ไม่เกิดสนิมได้ด้วยนะครับเกิดสนิมได้ยากนะครับ อย่างของแท้เนี่ย ในเรื่องของเขาเรียกพลาสติกถังในเรื่องของถังเนี่ยเนื้องานพลาสติกถังเนี่ย มันทำมาจากโพลิเมอร์อย่างดีนะครับจะสังเกตว่าเอ้ยเวลาได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงผมเคาะไหมครับ มันจะมีความหนานะครับมันจะมีความหนาพิเศษนะครับถ้ามันเป็น ของเทียมอะไรพวกนี้มันจะไม่หนาขนาดนี้แน่นอนผมบอกเลยพวกพลาสติกถังพวกนี้โพลิเมอร์พวกนี้มันจะบางนะครับแต่ตัวนี้มันเป็น ยังหนาเลยนะครับมันก็จะทำให้มีความทนทานเพิ่มมากขึ้นตรงจุดนี้ก็เป็นสังเกตได้นะครับสังเกตได้ว่าของแท้ไหมนะครับพวกนี้อย่างพวกสติกเกอร์พวกนี้ลูกค้าไม่ต้องไปดูเลยนะครับเดี๋ยวนี้ปริ้นก๊อปปี้กันเหมือนมากนะครับแต่ถ้าดูเบื้องต้นเหมือนที่ผมบอกนะครับและอีกสำคัญเนี่ยอย่างพวกงานฝาพวกนี้ครับ พวกนี้ทำมาค่อนข้างหนามากหนามากแข็งแรงนะครับ พวกแล้วก็อย่างตัวนี้นะครับตัวกรอง เขาเรียกตัวกรองเศษขยะนะครับตัวนี้ก็ทำมาได้ดีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ของแท้เนี่ย นะครับ มันจะมี ตัวกันกระชอกน้ำยามาให้ด้วยนะครับพอเห็นเนาะพอเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีภาษาญี่ปุ่นด้านในเลย นะครับด้านในประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นวิธีการสังเกตเบื้องต้นคร่าวๆนะครับสำหรับ ในเรื่องของถังนะครับในเรื่องของทรงถังอะไรพวกนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ของเทียมหลายๆหลายนั้นก็คือประมาณว่าหาทรงนี้มาแล้วก็มาปริ้นสติกเกอร์ติดเนี่ยสติกเกอร์ว่าเป็นมิซูแท้นะเยอะนะครับเยอะนะครับแล้วก็ ในพูดถึงในเรื่องของตัวปั๊มนะครับตัวปั๊มตัวนี้นะครับเป็นปั๊ม ท่อน้ำยาลงคู่ นะครับเป็นท่อน้ำยาลงคู่นะครับแล้วก็เป็นปั๊มก็เรียกปั๊มทองเหลืองนะครับแล้วก็จะมีตัวอัดจระบีมาให้ด้วยนะครับสองฝั่งเลยนะครับเวลาเราใช้งานไปทุกๆ50ชั่วโมงนะครับก็ควรที่จะต้องอัดจระบีนะครับเรื่องอัดจระบีตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดตรงนี้ออกก่อนนะ คือเขาจะบอกว่าเวลาลูกค้าได้เครื่องไปเนี่ยเขาจะบอกว่ารุ่นแม่ปั๊มน้ำมันนะครับก่อนใช้กรุณาดึงสติกเกอร์ออกจากหัวน็อตนะครับ ลูกค้าจะงงเอ๊ะแล้วสติกเกอร์มันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับตรงนี้สติกเกอร์มันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ด้านใน พอเห็นไหมเนาะ นะครับอยู่ด้านในตรงนี้นะครับด้านในตรงหัวน็อตตรงนี้นะครับพอลูกค้าได้ไปเนี่ยลูกค้าขันน็อตนะครับออกฝั่งเนี้ย เปิดสัก4ตัวนะครับ เปิดสัก4ตัวนะครับมันจะมีหัวน็อตข้างในนี้ในส่วนเรื่องของปั๊มนะครับผมก็จะบอกรายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้แต่อยากให้ไปดูในเรื่องของการ test ประสิทธิภาพ ทดสอบให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสมกับราคาไหมสมกับเป็นมิซูแท้ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ ดูนะครับ พุ่งดีมากนะครับเร่งนิดเดียวเอง ผมเร่งนิดเดียว เร่งที่ เร่ง ยังไงครับนี่เร่งประมาณ 70% 70% นี่โคตรแรงเลย ครับ 70% นี่โคตรแรงเลยนะครับ แรงมาก ผมเร่งน้อยๆนะ ก็ฉีดไปเรื่อยๆ นะครับก็ออกดี นะครับถือว่าออกดีเลย เร่งหน่อยหนึ่ง ลองปรับหัวที่ ลองปรับหน่อย อันนี้ก็จะเป็นแบบพุ่งนะครับ นี่เป็นแบบพุ่งนะครับ ลองปรับให้ดูกัน อันนี้เป็นแบบพุ่งนะ นี่ นี่จะเป็นแบบพุ่งหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเขาเรียกทดสอบนะครับประสิทธิภาพของการ พ่นยาของเจ้าเครื่อง Mitsubishi แท้นะครับ U-808 ตัวนี้นะครับเป็นไงบ้างครับเร่งน้อยนะครับจะสังเกตในคลิปเนี่ยเร่งน้อยนะครับแล้วก็น้ำยามจะออกดีมากนะครับไม่ต้องไปเค้นกำลังเครื่องให้มันเยอะๆเลยนะครับไม่ต้องไปทำสปริงแต่งอะไรพวกนี้เลยนะครับซึ่งมันจะต่างจากพวกของเทียมนะครับพวกของเทียมเนี่ยกว่าจะได้การเร่งขนาดนี้จะต้องเร่งเยอะๆนะครับพอเร่งเยอะมากๆก็มันก็กินน้ำมันนะครับตัวนี้หรือไม่งั้นกว่าจะได้ขนาดของแท้เนี่ยมันก็ต้องไป เขาเรียกว่า ต้องไปทำสปริงแต่งกว่าจะได้ขนาดเครื่องนี้นะครับแล้วก็ ไม่ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสำหรับสนนราคาตัวนี้พ่นยาสะพายหลัง Mitsubishi นะครับรุ่นว่า U-808 นะครับมากับเครื่อง TU26 ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ เท่านั้นนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็มีรับประกันให้อีก1 ปีนะครับในกรณีสตาร์ทไม่ติดแล้วลูกสูบติดแล้วก็อุปกรณ์แตกหักต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมรับประกันนะครับว่าของแท้ 1,000,000% นะครับถ้าไม่แท้นะครับผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับแถม บวกค่าเสียเวลาให้อีกด้วยนะครับผมการันตีให้ได้หรือใครนะครับที่จะ ใช้คลิปผมคลิปนี้นะครับไป ดูไปเลือกซื้อนะครับก็ยินดีครับผมหรือใครต้องการที่แบบ จะมั่นใจให้ 100% ว่าเป็นของแท้แน่นอนก็มาซื้อกับทางเราทางร้านของเราได้เลยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ